สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมารับคำท้านั่นเองนะคะ ใส่เมด ร้องเพลงปะป๊าไม่อยู่ มีไม่อยู่ปะป๊าไม่อยู่ มีไม่อยู่ปะป๊าไม่อยู่ ไปเที่ยวเขาใหญ่ เกลคิดถึงปะป๊าจังเลย
走れソリよ風のように月見原をたどるた。
เขารักคนดูมากๆเลยนะครับ ร้องเพลงอะไรก็ได้ โอเค จัดไป เขารักเธอเท่าไร ฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร ฟัง love do you more
走れソリよ風のように月見。
สอนทำหน้ามืด สอนตัดต่อ เดี๋ยวสอนท้ายคลิปนะคะ เอ่อ พี่กับแฟนเลิกกันแล้วนะ อืม รักไอต้าคนดูมากๆเลยนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มักปะล่ะ มีคนเดียวก็คือไผเป็นแบบนี้มีแค่น้องเลยได้ มีแต่ความจริงใจให้อ้ายคนเดียวเท่านั้น เขารักคนดูนะครับ
น้องไม่ชอบคนทะเลนแต่เธอบอกชอบคนเต้นระบำ
ระบำชาวเกาะ ฟังเพราะสนอจับใจ เสียงน้ำหลั่งไหล เสียงน้ำ
จบจ้า